สวัสดีครับกินข้าวน้ำกระนบนมีไก่เจียวครับไก่เจียวชะอ,อมแล้วก็เห็ดเข็มทองครับผมผัดน้ำมันหอยสับแช่ Gracias. <laughs> Okay. Yeah.